ชายคนนี้แขวนถุงเท้าไว้ที่คอ ทันทีที่เขาดึงเชือกดินก็ร่วงเต็มพื้น จากนั้นเขาใช้เท้าเขี่ยดิน เพราะวิธีการนี้จะทำให้ผู้คุมไม่สังเกตอะไร ต่อมาเขาเริ่มขุดหลุมในห้องขัง ในขณะที่นักโทษอีกคนใช้ค้อนตีเหล็กอย่างดัง ก็เพื่อกลบเสียงขุดหลุมในห้องนั่นเอง วิธีนี้ทำให้ผู้คุมไม่ได้สงสัยอะไร ไม่นานหลุมก็ถูกขุดเสร็จสิ้น ในตอนกลางคืนพวกเขากักตุนดินเอาไว้ ระหว่างวันพวกเขาจะเอามือล้วงกระเป๋า และเขย่าขากางเกงเพื่อให้ดินร่วงลงพื้น นักโทษอีกรายก็รีบเกลี่ยดินทันที พอถึงเวลาผู้คุมมาตรวจทุกอย่างก็ดูปกติ แถมยังชมว่าพวกเขาทำงานเก่งด้วยซ้ำ นานเข้าหลุมที่ขุดก็ลึกขึ้นทำให้อากาศด้านในน้อยนิด พวกเขาเลยตัดสินใจสร้างที่เป่าลม เพื่อเป่าอากาศเข้าไปในหลุม และยังสร้างรถเข็นเล็กๆ เพื่อเคลื่อนที่ข้างใน ในระหว่างที่พวกเขาสร้างอุปกรณ์หลบหนี เมื่อเห็นนักโทษด้านนอกร้องเพลงเสียงดัง พวกเขาด้านในจึงตีเหล็กให้ตรงจังหวะเพลง วิธีนี้ทำให้กลบเสียงตีเหล็กได้สนิท วันหนึ่งจู่ๆมีนักโทษโดนดินถล่มใส่ในหลุม และโชคดีที่เพื่อนช่วยเขาได้ทัน เหตุนี้ทำให้พวกเขาต้องการไม้มาค้ำไว้ พวกเขาตัดสินใจเอาท่อนไม้ลงมาจากหลังคา อีกคนก็เอาท่อนไม้มาจากเตียงนอน มาถึงตอนที่ต้องเตรียมหนี พวกเขาทำชุดขึ้นมาเพื่อแทนชุดนักโทษ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น จู่ๆผู้คุมเผลอทำน้ำหกลงพื้น และสังเกตเห็นว่าน้ำซึมเข้าไปที่พื้น เมื่อเทน้ำลงไปก็ได้ยินเสียงน้ำไหลดังด้านล่าง ทันใดนั้นพวกเขายกเตาออกทันที และพบกับหลุมที่นักโทษขุดเอาไว้ ไม่รอช้าพวกทหารล้อมห้องนั้นไว้เรียบร้อย แต่ถึงอย่างนั้นแผนหนีตายกลับไม่ได้ล่มอย่างที่คิด เพราะพวกเขาขุดอีกหลุมไว้กันเหนียว เมื่อผู้คุมออกมาตรวจสอบ พวกเขาก็ส่งสัญญาณหากัน และคนที่อยู่ในหลุมจะออกมาทันที พร้อมกับนำอิฐและปูนทาลงไปเหมือนเดิม และเติมน้ำกลับเข้าไป ไม่นานพวกเขาก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อย พอถึงเวลาพวกเขาก็เข้าไปในหลุมทีละคน เมื่อนักโทษคนแรกโผล่หัวจากหลุม ก็พบว่าทางออกยังอยู่ห่างออกไป 10 เมตร และด้านหลังก็เต็มไปด้วยผู้คุม แต่ทว่าเขายอมเสี่ยงรีบคลานและวิ่งหนีเข้าป่าไป เมื่อผู้คุมหันไปทางอื่น เขาจะดึงเชือกเพื่อส่งสัญญาณบอกคนต่อไป คนต่อมาขึ้นมาจากหลุมและเข้าไปในป่าสำเร็จ แต่ทันใดนั้นมีนักโทษเผลอลื่นล้มเสียงดัง ผู้คุมเลยเดินไปตรวจดู และก็พบกับนักโทษกำลังจะหนี ผลสุดท้ายแผนหนีตายก็พังลง แต่ที่น่าทึ่งคือพวกเขาหนีออกมาได้กว่า 76 คน แถมยังมีถึง 11 คนที่กลับประเทศตัวเองได้อย่างปลอดภัย และนี่คือเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริงในปี 1944